ำทุกวิถีทางนะครับ FC นะ ทุกอย่างที่จะทำได้นะ ทุกอย่างที่จะทำได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปมันจะไม่มีเวลาไง เวลามันไม่ได้แล้วไง นี่แหละ ช่วงระยะเวลานี่แหละ วันสองวันนี่แหละนะครับ ต้องให้รู้กันไปเลยว่า มันจะมีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนได้หรือไม่ได้ นะครับ ดิ้นไปเนี่ย ทำทุกวิถีทางเข้าหาคนนั้นคนนี้ เห็นไหมติดต่อคนนั้นคนนี้ เพื่อจะทำอะไรก็ได้นะ จากหนักให้ลดลงมาเป็นเบานะเบาเหมือนเอานุ่นมาตีกันอะ <laughs> FC คิดว่ามันจะได้ไหมล่ะ นะ คิดว่ามันโอเคไหมจะได้ไหม เจอกันอีกแล้วนะ กุหลาบนะครับสวัสดีครับผมนะ นะ คิดว่ามันจะได้ไหมล่ะ นะถามหน่อยนะคิดว่าจะได้ไหม เฮือกสุดท้าย คือโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าทางตรงนะครับ FC โอ้โหนะครับ นี่แหละนะครับ FC นะ ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าก็ยังว่าแหละ FC นะ ดูไปดูมาแล้วแอดว่าเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอกบอกตรง อย่าลืมมาเข้าสู่ระบบใหญ่ไปแล้ว นะเข้าสู่กระบวนการแล้วขึ้นสู่ระบบใหญ่ไปแล้ว แล้วจะเปลี่ยนแปลงนี่โอ้โหคุณไม่ใช่ ทุนมหาศาลนะทุนมหาศาลขนาดทุนมหาศาลยังแย่เลย ยังไปไม่เป็นเลย ทุนน่ะ FC คิดดูทุนจีนสีเทาอ่ะที่เขาทำกันอ่ะ เขายังหนีเลย <laughs> ทุนเขาหนักเยอะอันนั้นอ่ะ ทุนเขาใหญ่ใหญ่เยอะเลยเขายังไปไม่ได้เลย เรื่องที่เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ เปลี่ยนแปลงสภาพค่อนข้างยากยากมากถ้าไม่ใหญ่จริงนะ แอดพูดได้เลยถ้าไม่ใหญ่สุดๆจริงๆใหญ่เหมือนเดินไปนี่คับซอยไปเลยอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่แน่ นะแต่ถ้าที่ใหญ่ๆที่แอดเห็นมาน่ะใหญ่ๆหลายๆท่านเนี่ยเจอดอกนี้เข้าไปนี่มันไปไม่เป็นเลย นะ เรายังเสียวสันหลังแทนเลยอันนี้แล้วคิดดูสิ นะ ป้าจิ๊บลองคิดดูสิถ้าไปล็อบบี้เนี่ยนะ มันยากนะ ไม่ใช่เลือกตั้งนะ ขนาดนั้นเห็นไหม ก็ยังมีปัญหาเลยเลือกตั้งนะเห็นไหมสว FC ก็ดูสินะมีปัญหาไหมมี ถ้าเขารู้ว่ามัน มีการ ใต้โต๊ะกันนะมีฉ้อราษฎร์บังหลวงนะเห็นไหมล่ะ ก็มีปัญหาไหมล่ะ อันนั้นน่ะ ขนาดระดับใหญ่นะ อันนี้ ใหญ่แค่ไหนต้องถามก่อนสุดแค่ไหนไปสุดแค่ไหนใหญ่แค่ไหน ไม่มีใครกล้าเอาหัวเข้าไปนะครับเอาไปพาดบนเขียงหรอก FC เอาจริงๆนะแอดว่านะมันไม่มีทางหรอก คือแอดว่าสู้ไปแบบตามธรรมชาตินั่นแหละตรงๆไปดีกว่า เอาแบบตรงๆไปอ่ะ แล้วก็รับไปแค่นั้นเอง นะ นั่นแหละ FC นะดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ไหมโอ้โหตอนนี้ดิ้นนะครับ ทำทุกวิถีทางเพื่อจะ ทำให้เขาเห็นว่านี่เขาเป็นคนที่น่าสงสารนะ เขาถูกกระทำนะกลั่นแกล้ง <laughs> เอาอะไรเอาไปเอามาก็จะ ใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีคำว่าถูกกลั่นแกล้ง นะ ยายนอมดูคลิปกดให้แล้วนะ ลุงแดงขอบคุณมากครับผม นี่แหละครับ FC ดูเอาเองนะครับว่า สุดท้ายแล้วนี่ จะไปได้หรือไม่ แก้ไขได้หรือเปล่า เรื่องนี้นะครับจะทำอะไรกันได้บ้าง ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> นะ บางคนก็สู้ ทำทุกวิถีทาง ไปคุยกับคนโน้นคุยกับคนนี้ ได้ไหม ทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนู้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจะพลิกแพลงไง คือมันไม่มีทางเลือกอื่นจะดิ้นนะ <laughs> ดิ้นก่อนนะครับดิ้นให้ไปให้สุดก่อน ถ้ามันสุดไปแล้วมันไม่มีผลอะไรก็ต้องว่ากันไปตามปกติ แล้วคิดดูเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ประชาชนเขาสนใจ FC ประชาชนเขาสนใจ เจ้าหน้าที่จะไปทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับผิดแปลกแตกต่างไปมากกว่านี้เขาก็จะสงสัย ไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตรงๆนั่นแหละ แล้วคราวนี้เงินทองเนี่ยที่คิดว่าคุณจะไป คือจะขนไปถมทะเลนะเอาทรายไปถมทะเล FC เนี่ยถ้ามันไม่เยอะพอก็มันถมไม่ได้นะมันต้องเยอะมหาศาลจริงๆเนี่ย ใช่ไหม ทรายมันต้องใช้มวลทรายที่อย่างหนาเลยอย่างเยอะ แบบถมแบบไม่สิ้นสุดแต่พวกนี้มีเท่าไหร่ก็มาถม <coughs> มาถมเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วมันจะไม่ผ่านนะครับ FC แล้วเขาก็สุดท้ายก็ต้องว่ากันไปตามขบวนการ ตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวก็คือรับไปสภาพ แอดว่าสู้ตรงๆไปดีแล้ว ถูกไหมล่ะ จะไปล็อบบี้จะไป บิดเบือนจากความเป็นจริงเนี่ยมันคงจะยากอยู่เรื่องนี้นะครับยาก เพราะว่าคนอื่นไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาไม่ทำมาก่อนไอ้ตี คนที่มีอิทธิพลคนที่เขามีเงินมีทองเขาก็ทำแบบนี้มาก่อน ทำทุกวิถีทางที่จะทำได้เขาก็ดิ้นคือให้มันหลุดจากโคลนตมที่เขาติดลมอยู่อ่ะ ดิ้นยังไงมันก็ยากอยู่ <laughs> เขาก็พยายามจะทำกันมาเยอะนะครับระดับนั้นนะ ขนาดเขามีเงินด้วยนะ มีเงินอุดด้วยนะรอยรั่ว ใช้ช่างมาอุดเลยนะให้คนดำเนินการอุดแทนเลยโอ้โหแต่ต้องทุ่มมหาศาล ก็ยังเอาไม่อยู่เลยรูมันใหญ่มาก FC อุดไม่ได้หรอก รูใหญ่ อุดลำบาก FC พวกก็พยายามนะ พยายามอยู่สร้างผลงานอยู่นะครับ เอาง่ายๆ ดูอย่างที่แค่2งานนะ FC นะสามเหลี่ยมทองคำนะ ถูกต้องครับผมมูลวันนะครับ ใหญ่จริงๆ <laughs> ไปถ่ายที่เขาล่ะ บอกว่ามีคนทำอะไรเหมือน เขาได้บ้าง นั่นน่ะสิทำเหมือนเขาได้บ้างเนี่ยไม่มีใครทำเลย <laughs> ทุกคนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันผิดเขาจะไปทำอย่างเขาได้ยังไงแหละใช่ไหมมันทำไม่ได้ <coughs> ทุกคนเขาก็รู้อยู่ถ้าไปทำอย่างเขาเนี่ย มันก็ซวยสิถ้า FC นะก็โดนไง ไม่ทำสิจะอยู่นิ่งๆเฉยๆไง นั่นแหละไม่เจ็บตัว ถ้าคิดจะไปขยับตัวหรือไปทำอย่างเขาเนี่ย โอ้โดนขึ้นมามันคุ้มกันไหมล่ะ ยาหนอยัน <laughs> กันผี ใหม่ๆเขาก็มียันเยินนะ FC ใหม่ๆก็มียัน โอ้โหยันได้มาโอ้โหเป็นไง ยันปัจจุบันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาไปกันยุงยังกันไม่ได้เลยยัน FC กันยุงไม่ให้กัดนี่กันไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วเป็นยังไงนะครับ FC คือ 2-3 วันเนี้ย เขาต้องไปให้สุด สุดติ่งกระดิ่งแมวคือดิ้นซุกเฮือกสุดท้าย ทำทุกอย่าง ที่จะให้หลุดตรงนี้ไปได้นะโอ้โหถ้าหลุดไปได้นี่โอ้โหพูดง่ายๆว่า แผ่นดินที่นี่จะอยู่ก็ลำบากแล้วนะ ถ้าทำตามตัวอย่างนะจบเลยถ้าเอาเป็นเคสตัวอย่างเอาเป็น นะ เอาเป็นบรรทัดฐานนะ มันจบสิทำอย่างนั้นนะถูกไหมล่ะทุกคนก็จะเห็นด้วยว่าทำแบบนี้นี่ว่า <laughs> มันโอเคเว้ย ใช้ความสงสารเข้ามานะทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างว่า ตัวเอง ถูก ใส่ร้ายนะครับ เป็นบุคคลที่น่าสงสารเป็นผู้ถูกกระทำพูดง่ายๆผู้ถูกกระทำ ใครไปกระทำเขานะครับ FC ทุกวันนี้เขาว่าออกบ้านไม่ได้มีคนดักลอบทำร้ายอยู่ก็ว่าไปอย่างอันนี้จะไปไหนก็ได้นะ ไม่มีใครทำร้ายเลย FC นะทำร้ายตัวเองหรือเปล่า <laughs> ทำร้ายตัวเองหรือเปล่าทุกวันนี้ เห็นมีแต่ทำร้ายตัวเองนะคนอื่นไม่เคยมีใครไปทำร้ายได้หรอก เห็นไหม FC ว่าเอ้ยคนนู้นก็นะรังแกเขา เขาเนี่ยมีแค่นี้ มีแค่นี้เอง มีคนแค่คนสองคนแล้วใครคนอื่นเขาไม่พอใจก็จะไปทำร้ายเขา อิจฉาเขานู่นโอ้ยนะ FC นะใครจะไปอิจฉา ใครจะไปอิจฉาเขา มีอะไรให้น่าอิจฉา ไม่มีเลย ถามว่าชีวิตเขาดีไหม นะ ชีวิตเขาดีกว่าเก่าเยอะ ไม่เหมือนเก่าดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ แล้วก็บอกว่ามันจะลำบากตรงไหน อย่าบอกนะว่าชีวิตเขาลำบากมากมาย แต่ก่อนเป็นยังไง ก็ดูเอาสมัยก่อนนี่ก็ อยู่ที่นี่ทำอะไรหาผักหาหญ้าขึ้นเขาหาผักหวานมั่ง ปีน ต้นผักหวานมั่งทำขึ้นนู่นทำทุกอย่าง เห็นไหม แต่ปัจจุบันนี้ไม่ทำแล้วแบบนั้น งานการหนักเขาไม่เอาแล้ว มันเปลี่ยนวิถีทางไปแล้วแล้วจะบอกว่า ลำบากได้ยังไง คนลำบากมันต้องโอ้โห ทำงานหามรุ่งหามค่ำเนาะทำเช้าไปกินเย็นอย่างเงี้ย ก็ยังดูว่ามันดูน่าสงสารเว้ย แต่ยาก ถ้าเขาสงสารนะ FC นะโอ้โหมันจะเป็นเยี่ยงอย่างไง ใช่ไหม ดูอย่างตายายเก็บเห็ดสิ FC ถามว่าน่าสงสารไหมล่ะ ก็น่าสงสารแต่ว่าถ้ามันผิดมันก็ต้องทำไง เขามันสูงเหรอ <laughs> คุณสิริกุล เอาแต่ว่ากลางคืนมันได้นะกลางคืนมันได้ เพราะว่ากลางคืนเนี่ย ถ้าขึ้นกลางคืนเนี่ย เขามันจะเตี้ยลงมา เขามันจะต่ำลงมา มันจะโหลดต่ำลงมาอีก ถ้ากลางวันเนี่ยไม่ขึ้นไม่ได้ เพราะมันสูง แต่กลางคืนเนี่ย เขามันจะต่ำลงมาให้ เตี้ยติดดินเลยนะครับ อันนั้นขึ้นง่ายหน่อย ถ้ากลางคืนนะ กลางวันไม่ได้หรอกสูง นั่นแหละ FC แม่นกแลนะครับ สวัสดีครับผม ล่ะ ก็ต้องดูกันไง ก็ต้องดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันจะหนักหน่วงแค่ไหน เราก็จะดูว่ามันจะใช้มาเป็นบรรทัดฐานได้หรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าเขาทำดิ้นไปวิถีเนี้ย ดิ้นไปในทิศทางเนี้ย ถ้ามันใช้ได้ผลเขาก็จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง แต่เชื่อได้เลย คนที่เขาระดับเนี้ยเขาเคยทำมาก่อน เขาดิ้นรนแบบนี้เขาดิ้นรนทุกวิถีทาง โอ้โหเขายิ่งซิกแซกเป็นจะตายไป ยิ่งมีอำนาจมีเงินด้วย เขายิ่งซิกแซกมากกว่าเดิมอีก ขนาดนั้นเขายังไปไม่ได้เลย <laughs> นะ ขนาดเขาทุ่มไปขนาดไหนนะครับ เอารถบรรทุกมาเลยล่ะ เข็นรถดำใส่รถดำมาเทหน้าบ้านเลย ยังเอาไม่ลงอ่ะ นับภาษาอะไร FC อันเนี้ยคุณมีเยอะขนาดไหนนะ ถูกไหม คือเขาสู้ได้แต่ความสงสารนั่นแหละ FC สู้ได้แค่นี้แหละ แต่เรื่องอื่นแอดว่าไม่มีทางสงสารน่ะ ถ้าเขาสงสารแบบนี้ทุกคนนะ มันก็จบสิ ถูกไหม ถ้าคิดว่าเอ้ย ทำแบบนี้เอ้ยเห็นใจเขานู่นนะถ้าเห็นใจกันแบบนี้ คนก็ทำผิดกันทั่วประเทศเลย ใช่ไหมคนก็ต้องทำผิดกันไปหมดเลยเพราะ